ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคย
อ้าวคุณ เจอญาติแล้วใช่ไหมคะ
ผมจำผิดนะครับ ยายผมไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกครับ
เหรอคะ โอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะคุณรีบไปหาแกเถอะค่ะ ยายคุณน่ะแกคงจะดีใจนะ ที่เห็นหลานมาเยี่ยมเนี่ย
ครับ ผมพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมยายนะครับ ยายครับ วันนี้ผมคงไม่ได้ไปเยี่ยมย่าผมแล้ว ยายทานนี่นะครับ ผมซื้อลอดช่องสิงคโปร์มา ของชอบยายไงครับ
คุณรู้ได้ไงคะ ว่ายายชอบกินลอดช่องสิงคโปร์
ผม เห็นมันหวานๆแล้วมันน่าจะทานง่ายนะครับก็เลยคิดว่าคนแก่คงชอบทาน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมแกะให้นะครับ นี่ครับยาย
ขอบคุณค่ะ คุณชื่ออะไรคะ ยายชื่อน้อยค่ะ
ผมชื่อพัดครับ
พัดยศหรือเปล่าคะ คือยายชอบดูละครที่พระเอกเขาชื่อนี้นะคะ เรื่อง รักในรอยแค้น พระเอกเขาชื่อพัดยศนะคะ
ของผมพัดเฉยๆครับ ได้ครับ แล้ว คนที่ชื่อเพชรนี่เขาเป็นหลานยายเหรอครับ
ค่ะ
แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะครับ
เขาไม่อยู่แล้วค่ะ เขาตายไปนานแล้ว
เขาตายยังไงครับยาย
เรื่องมันนานมาแล้ว อย่าไปพูดถึงมันเลยค่ะ
ผมอยากรู้ครับยายช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ทำไมคุณถึงอยากจะรู้เรื่องไอ้เพชรมันนักล่ะคะ
อ๋อก็ ยายบอกว่าผมหน้าเหมือนเขา ผมก็เลยแค่อยากรู้เรื่องของเขานะครับ
แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่หรอกค่ะ
มันไม่ดียังไงครับยาย
ยายไม่อยากพูดถึงมันอีกอะค่ะ คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ผมขอโทษนะครับยาย ผมลืมคิดไปนะครับ ว่ายายจะรู้สึกยังไง ถ้าต้องพูดถึงเรื่องของ หลานยายที่จากไป
แล้วคุณรู้ได้ยังไงคะ ว่ายายจะรู้สึกยังไง
รู้ครับ เพราะหลานยาย คงรู้สึกไม่ต่างกับยาย
วันนั้น ต่างเคย เป็นเหมือนดังเงา ความทุกข์ แบ่งเบา เราสองผูกพัน ฉันก็ยังเห็นเธอ กับยิ้มที่เปี่ยมด้วยความจริงใจแต่วันนี้กลับจากฉันไป วันนี้ ไม่มี ให้เห็น อีกเลย รอยยิ้ม ที่เคย ก็เชย ต่อกัน ฉันรู้ดีว่าเธอ ได้ลบเลือนสิ่งที่อยู่ในใจไม่มีฉันต่อแต่นี้ไป ไม่มีเธอคืนมา จะย้อนวันเวลาไปทำไม จะทำตัวเช่นไร จะย้อนคืนกลับไป อยู่กับใคร คงเหลือแต่เพียงรอยช้ำต่อไป รอยยิ้ม และน้ำใจไม่เหลืออีกเลย แล้วจะเป็นเช่นไร จะหวังในสิ่งใดขาดเธอไปก็ไม่รู้ จะอยู่เพื่อใคร
คุณช่างเหมือนไอ้เพชรมันจริงๆ
ผมขอกอดยายได้ไหมครับ
ยายครับ ยายดีขึ้นหรือยังครับ
ดีแล้วดีแล้ว ยายไม่เป็นอะไรแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรแล้วลูก
นี่ยายกินลอดช่องสิงคโปร์เหรอครับ
แล้วเอ็งเห็นเป็นข้าวหลามหนองมนหรือไงวะไอ้คิด ก็ คุณพาดเขาซื้อมาฝากยาย
ฮะ
พี่ทำยังไง ยายน้อยถึงยอมกินลอดช่องสิงคโปร์ครับ
อ้าวก็เอาหลอดเสียบเข้าไปยายเขาก็ดูดขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ ผมหมายถึงพี่พูดยังไงยายน้อยถึงยอมกิน ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ทุกครั้งที่มีลอดช่องสิงคโปร์ ยายน้อยไม่เคยกินเลย
ทิดเอ้ย แล้วตกลงวันเนี้ยยายจะได้ฟังไหม รอมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะเนี่ย
ยายรออะไรครับ
อืม
ไม่ยากไม่เย็นไม่เป็นปัญหา นะ บังเอิญเกิดมาพูดจาเข้าใจ ทำงานเบิกบานเรื่อยไป บังเอิญพอใจบังเอิญติดดิน บังเอิญบังเอิญบังเอิญมันบังเอิญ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 ติดดิน บังเอิญติดดิน ได้ยิน บ้างไหม บังเอิญ
ยายครับ เจ้านี่มันมาร้องเพลงที่นี่บ่อยไหมครับ
อ๋อคิดกับพวกเพื่อนๆน่ะเขาจะมาร้องเพลงให้พวกยายฟังทุกอาทิตย์ล่ะค่ะ เจ้าคิดมันชอบร้องเพลง <laughs> อ๋อ ถ้าเผื่อว่าคุณว่างคุณมาก็ได้นะคะ
ดีเลยครับ ผมจะได้มาเยี่ยมยายบ่อยๆด้วย
ดีค่ะ <laughs>
ก็บังเอิญมันดังใครๆบังเอิญพอใจบังเอิญผมติดดินบังเอิญมันดังใครๆบังเอิญพอใจบังเอิญติดดิน ถูกด่าถูกไปไม่เป็นปัญหา บังเอิญเกิดมาคิดว่าได้พร เลิกงานชื่นใจย่องไปงัดกลอน บังเอิญบังอ่อนตื่นนอนขึ้นมา นอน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 